สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ เอามาลงให้ลงได้นะครับไถนาครับ โดยเจ้าคูโบต้าครับ ปานหา รุ่นน้อยครับ L สามสองหนึ่งแปดนะครับผม คูโบต้าเครือเราเจริญครับ ยโสธรนะครับผม สาขาคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรครับ มื้อนี้พิกัดบ้านเซ็งเพ็งนะครับบ้านเซ็งเพ็งอำเภอปะติว ตำบลเซ็งเพ็งเขาเนี่ยครับ อำเภอปะติวจังหวัดยโส เบิ่งครับท้องนา ท้องนาผมเองนะครับไฟไหม้ ว่าต้องจูดยากครับไฟลามทงมาพุ่น ทีมงานกับพากันดับมียินในคลิปกับมีครับ คลิปที่แล้ว ฝนก็มาเมื่อวานเหมือนก่อนโอ้ พอดีไถอยู่ครับ ดินแนวเนี่ย อ่อนทั้งผุนกับปันปันหรือตัวนี้ครับทีมงานเลขาครับ เลขายันครับ เลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลเพ็ง เพิ่นแวะมาเบิ่งผมอยู่ครับ แต่มีในคลิปเหมือนกันครับคลิป สั้นๆ เป็นภาพ ใน TikTok นี่แหละ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วครับ ไอ้เถียงน้าหน่อย ค่อยรัก นะครับผม บ่มีอย่างไรครับรถคันนี้ เดิมๆครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ